สวัสดีค่ะ เย็นนี้เราจะออกไปหาปลาทอดทานกันนอกบ้านนะคะทุกคน นี่นะคะเราเจอแล้วค่ะเป็นร้าน อาหารนะคะร้านเล็กๆข้างทางนะคะ มีทั้งเมนูโมโม่นะคะ chicken roll ข้าวผัดไก่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญปลาทอดไร้ก้างที่เราตามหานั่นเองค่ะ นี่เป็นปลาไร้ก้างนะคะทุกคนที่เราสั่งไว้ห้าที่นะคะ จานละหนึ่งร้อยรูปีนะคะ หรือจานละสี่สิบสี่บาทนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรารอพ่อค้านะคะทำการทอดปลาให้เรานะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะคะเมนูอาหารในร้านนี้กันก่อนค่ะ นี่เป็นโมโม่เนื้อไก่นะคะ แล้วก็ตามด้วย chicken roll ค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ไอรีนชอบทานมากๆเลยนะคะ ก่อนทานเราจะต้องออกไปทอดก่อนนะคะทุกคน และนี่ก็จะเป็นไก่ทอดนั่นเองค่ะ ทานกับซอสนะคะ เขาก็จะมีซอสหัวหอมอะไรให้เรานะคะ อันนี้เป็นข้าวสำหรับทำข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดที่นี่อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกผักต่างๆ เอาไปใส่กับข้าวผัดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามารอพ่อค้านะคะ ทอดปลาให้เราค่ะ นี่นะคะสำหรับห้าที่ทั้งหมดห้าร้อยรูปีหรือสองร้อยยี่สิบบาทค่ะ ไม่แพงเลยนะคะทุกคน รสชาติอร่อยด้วยค่ะ ตอนนี้พ่อค้าทอดปลาของเราก็มาแล้วนะคะ พนักงานที่นี่มีหลายคนมากเลยค่ะ ไอรีนเห็นสามคนแล้วนะคะ คนนี้แผนกทอดปลานะคะ เดี๋ยวจะมีอีกคนนะคะสำหรับแผนกใส่ซอสนะคะ แล้วก็จัดนะคะ อาหารใส่ถาดให้ลูกค้าค่ะทุกคน กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ไอรีนบอกให้พ่อค้าทอดให้กรอบๆนะคะ เพราะว่าพวกเราชอบทานแบบคริสปี้นะคะ กรอบนิดนึงนะคะ มันจะอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราทานร้อนๆนะคะ สุดยอดมากๆ นี่ค่ะ พนักงานนะคะ พ่อค้าอีกคนก็จัดซอสให้เรานะคะ ก็จะเป็นซอสหัวหอมนะคะ ในช่องที่สีเหลืองๆนะคะ จะเป็นซอสหัวหอมค่ะทุกคน ส่วนอีกด้านหนึ่งไอรินไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นซอสหัวไชเท้าหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่าทานมากๆ พ่อค้ากำลังจัดใส่ถาดให้พวกเราห้าที่ค่ะ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะเอาไปทานในรถกันนะคะ คนแคชเมียร์นะคะ คนที่นี่ชอบทานอาหารอะไรพวกนี้แหละค่ะ บาร์บีคิวมั่งนะคะ แล้วก็เนื้อปลาทอดบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ทานกับซอสนะคะ เหมือนเป็นอาหารว่างนะคะทุกคน แต่บางทีนะคะ ทานอิ่มแล้วเราก็จะไม่ทานข้าวเย็นกันค่ะ วันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทานข้าวเย็นต่อได้หรือเปล่านะคะทุกคน